ตี 4 ตื่นมาแต่ตี 3 กว่า เสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่งอ่างก็ ร้องระงม เพราะว่าฝนเพิ่งจะ ซาเม็ดลง น้ำก็ท่วมขังเฉอะแฉะ เสียงกบ แล้วก็เสียงอึ่งอ่าง แล้วก็เสียงเขียด เป็นบรรยากาศ ที่ อยู่ในเมืองนะไม่ใช่ชนบท แต่ก็ ยังได้ยินเสียงอึ่งเสียงกบเสียงเขียดอยู่เพราะว่า รอบข้าง ก็เป็นคลอง เป็นคลอง ของธรรมชาติ ก็เลยมี เสียงเขียดเสียงกบ เสียงอึ่งอ่างให้ได้ยิน ได้ฟังอยู่ เสียงอึ่งอ่างก็จะดังระงมอึ่งอึ่งอึ่งอ่างงางงางงาง เสียงเขียดก็จะ ดังแรงกว่า เสียงกบก็จะดังอยู่ไกลๆ ก็เป็นบรรยากาศนะออกมาออกกำลังกายเช้าๆก็ตื่นมาออกกำลังกายก็ ประมาณเนี้ยอยู่ที่บ้านก็เหมือนกันอยู่ที่บ้านอยู่ตรงที่ บ้านก็จะดังลั่นทั้งคืนเลย ฝนก็เพิ่ง จะตกหยุดมาเหมือนกัน